สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงผักหวานนะคะ ตอนนี้พี่กบก็ขุดหลุมนะคะ หลุมขุดหลุมไว้นะคะ โดยจะเอาผักหวานของเราเนี่ยนะคะ ลงมาปลูก นี่นะคะ
ปลูกเพิ่มอีกแถวหนึ่ง
ปลูกเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นมีสองแถว ความยาวความห่างเป็นอย่างไรบ้างคะพี่กบ
ห่างประมาณหนึ่งฟุต
ประมาณหนึ่งฟุต
ความห่างประมาณหนึ่งฟุตเท่านั้นเอง
ความห่างประมาณหนึ่งฟุตเท่านั้นเองนะคะ
เราเราต้องการปลูกเป็นแนวรั้วครับ ให้มันสวยงาม
อ๋อ ปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ
แล้วก็ได้ประโยชน์
นี่นะคะ หลุมก็ประมาณลึกประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ลึกมากเนาะ นี่นะคะ
อืม เนี่ยให้เห็นเลยเนี่ยหลุมขนาดนี้
นี่นะคะ
ต้นที่ชำแล้วนะ
ต้นที่ชำแล้วนะคะหลุมก็ประมาณนี้
อืมเราเอาต้นที่ชำแล้วมาปลูก
โอ้ดินสวยมาก <laughs> อืม
อืม
พันธุ์ผักหวานกำลังมานะคะ นี่ค่ะ เอาดินลงไปด้วยนะคะ โอ้สวยมากนี่นะคะ กิ่งที่เราชำไว้
เอาดินดินแค่พอมากิน
เออ
ได้เห็นอย่างดิน
เอาหมวกดิล่ะ นี่พ่อมาช่วยนะคะ <laughs> ฝนมานะคะ เราต้องใส่หมวกด้วยนะคะ <laughs> ฝน ไม่ตกเยอะ ไม่ตกแรง
มันหนัก
เอาดินลงไปด้วยนะคะ สองแถวนี้ก็ติดแล้วนะคะ โตแล้วเป็นต้นสวยมาก แต่แถวที่สามนี้นะคะ เราก็กำลังปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตลาด ต้องการมากนะคะ ยอดผักหวานของเรา พี่กบเป็นคนขุดนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ฝนตกปรอยๆ ก็ปลูกผักหวานไปด้วยนะคะ ปลูกเพิ่ม นี่นะคะ
มากๆก็ปลูกให้บ่ดี ร่มเบิดบ่เศร้าหรือเบิ่งโอ้ยให้ผมเหยียบไหม
นี่นะคะ สังเกตดูยอดนะคะ ยอดอวบมากนะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้โห ผัดอร่อยมากนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปปลูกผักหวานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากติดตามกันตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ